สวัสดีครับ ชาตรีนาโนครัวนัวในครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำ ไข่เจียว ชะอมนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับส่วนผสมต่างๆนะครับ อยู่ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใช้ไข่3ฟองครับ แล้วก็ จะปรุงรสนะครับด้วย ผงปรุงรสครับ โอเค เล็กน้อยเนาะเดี๋ยวมันจะเค็ม จากนั้นก็ ใส่ ผงชูรสลงไปครับ พริกไทยครับ จากนั้นก็ ตีให้เข้ากันครับ เมื่อไข่นะครับ เข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ส่วนของ ชะอมลงไปครับ ผมใส่ชะอมนะครับ แล้วก็ใบเสี้ยวนะครับลงไป ใบเสี้ยวนี่ก็คือ มันเกิดอยู่ข้างต้นชะอมอะครับ ผมก็เลยนำมาใส่ รวมกัน มัน <laughs> เป็นแบบนี้ครับ เนี่ยใบเสี้ยว จะ ใส่ลงไป อาจจะแบบว่า เต็มถ้วยนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ อ่ะลงไปครับ จากนั้นนะครับ เราก็ คนนะครับ คลุกนะครับให้เข้ากันเนาะ เมื่อ เราคลุกนะครับ ทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้ว เราก็จะไปทำการ ทอดกันเลยนะครับ ไป ผมขอจะใส่น้ำมันนะครับลงไป จากนั้นนะครับ เมื่อน้ำมันของเราน่าจะร้อนได้ที่แล้ว ผมก็จะใส่ ไข่นะครับ ลงไป โอเค เกลี่ยเกลี่ยนะครับ ให้แบบว่าทั่วๆนิดนึงเนาะ โอเค ทอดไปเรื่อยนะครับ จากนั้นเราก็ดูข้างล่างเขาด้วยครับว่า เขาสุกดีไหม ถ้าไฟแรงก็เบาไฟได้ครับ โอเค แล้วก็กลับด้านครับ น่าทานมากครับ โอเค ดูด้านล่างด้วยนะครับ กลับอีกที เช็คดูเนาะ กลับอีกที เมื่อ เรารู้สึกว่าโอเคแล้วนะครับ เราก็ปิดไฟได้เลยครับ สำหรับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ